มันเป็นกระแสควันหลงจากเรื่องของวันพระวันมาฆบูชาที่ผ่านมา
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะต้องมามาคุยกันหน่อย เพราะว่าเวลาวันพระทีไรมักจะมีคนไปทำบุญเยอะมาก แต่สิ่งที่น่าห่วงก็คือมันมีเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นนะครับ มีคนโพสต์ผ่านทาง Facebook ว่ามีคนเอาแกงมาทิ้งไว้หน้าร้านขายของเก่า แถวลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ห้ากระสอบ
ครับ
น่าจะเป็นผลมาจากวันพระคนมาทำบุญเยอะจนไม่มีที่เก็บแกงและแกงเหลือ คือเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้แจกให้คนอื่นก็ได้
อืม
ไม่ควรเอามาโยนทิ้งไว้หน้าร้านแบบนี้กลายเป็นขยะแล้วก็ของเสีย
อื
แล้วก็บอกพิกัดเลยบอกว่าเขาพ้นแต่เมื่อวันก่อนนะ
ม
ใครสนใจมาแบ่งแกงไปทานได้ อยู่ที่ร้านลำลูกกาของเก่า แล้วเขาก็แบบโพสต์ภาพเป็นภาพแกงหลายถุงแหละคุณตั๊ก
ครับ
นะฮะแกงแบบที่คนไทยนิยมใส่บาตรอ่ะ
อือฮึ
คือผมเห็นแล้วผมก็สะท้อนใจนะ คือคนตั้งใจจะใส่บาตรบางคนเขาทำทำอาหารกันแต่เช้าเลย หรือบางคนซื้อมาตั้งใจเลือกเป็นอย่างดี แต่กลายเป็นขยะแบบเนี้ยเพราะมันเหลือ
ครับ เออ